ตำรวจไซเบอร์รวบดาวโอนลี่แฟนคาบ้านพักย่านรัชดาภิเษกเปลือยกายทำคอนเทนต์ใช้ไรเดอร์ส่งของเป็นตัวเปิดงานรับสารภาพทำมาแล้วสี่ปีเจ้าตัวตัดพ้อเรื่องนี้เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมนางสาวศศิธรอายุสามสิบสองปีในบ้านพักย่านถนนรัชดา นางสาวศศิธรเป็นดาวโอลี่แฟนสร้างคลิปว่าวิวในโลกอินเทอร์เน็ตก่อนตรวจค้นพบคลิปลามกอนาจารในลักษณะมีคู่ชายหญิงสร้างคอนเทนต์แสดงบทบาททำทีสั่งของจากไรเดอร์โดยฝ่ายหญิงนั้นเปลือยกายล่อนจ้อนใช้สถานที่ถ่ายทำกันกลางถนนภายในซอยกลางวันแสกๆรายล้อมไปด้วยบ้านเรือนประชาชนนับสิบหลังแบบไม่แคร์สายตาผู้คน นอกจากนี้ยังพบอุปกรณ์เซ็กซ์ทอยที่จัดเตรียมไว้เพื่อเป็นสตูดิโอในการถ่ายทำคลิป เจ้าตัวยอมรับเข้าวงการนี้มาได้สี่ปีแล้วเรียกเก็บเงินค่าสมาชิกเข้ากลุ่ม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทและหากต้องการดูไลฟ์สดในขณะประกอบกิจกรรมก็จะคิดในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท นอกจากนี้ยังรับทำคลิปโป๊ตามรูปแบบความต้องการของลูกค้าซึ่งแต่ละเดือนทำรายได้หลายหมื่นบาท